ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้จะพามาชมควายงามนะครับ ครับควายงามควายไทยสายพัฒนานะครับ สูงเท่าไรก็พอควายแม่เนี่ยครับ
ประมาณ142 43
ประมาณ142ถึง43เซนติเมตร
42ขึ้น
ครับ นะครับ แม่ควายไทยสายพัฒนานะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำหน้างามนะครับ หน้าตานางเอกนะครับผม แข้งใหญ่ขาใหญ่ครับกำไลขาหลังนะครับ ครับหางก็ใส่ได้นะครับกกหางใหญ่นะครับ ผม แข้งใหญ่ขาใหญ่หน้าตาดีนะครับ จูงหมุนจังน้อยนะพ่อ ครับแม่ควายไทยสายพัฒนานะครับมื้อนี้มันจะเปิดราคานะครับเดี๋ยวชมก่อนเดี๋ยวจังใด สิสอบถามราคาให้นะครับผม
ว่าไงบ่
เดี๋ยวผมสิพาเดินรอบนะครับ โอ้หมุนแข่งกันวันนี้พ่อหมุนมั่งพี่ก็ได้ นะครับเบื้องลักษณะหน้าตาเพิ่นนะครับ อ่องข้อตีนนะครับกำไลขานะครับแข้งขาใหญ่นะครับ ปั้นเกากี้ใหญ่นะครับ เต้านมงามนะครับ ถือว่าเป็นควายที่เลือกใส่ได้ตัวหนึ่งนะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับก็มาเบิ่งนำเพิ่นก็ได้นะครับ บ้านเฮาอยู่บ้านใดบ่ครับ
บ้านพ่อแก้ว พ่อแก้วหมู่ 7
บ้านเกาะแก้วหมู่ 7ตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อำเภอเพ็ญเนาะ ตำบลเพ็ญ บ่
ได้สนใจนะครับขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
083
083
149
149
8646
8646นะครับ ชื่อว่า
พ่อตุ้ยบอกว่าพ่อตุ้ยเลย
ครับพ่อทุยควายงามนะครับอำเภอเพ็ญนะครับอยู่ในโตอำเภอเพ็ญนะครับ เพิ่นผสมนะครับเพิ่นผสมบิ๊กเบิร์ดนะครับของสอมีสุวรรณใจของมีสุวรรณของใจแสวงฟาร์มนะครับของเสียอุ่นเพิ่นนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็มา โทรติดต่อสอบถามเพิ่นนะครับ ราคาเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด16
ครับเปิด16นะครับ ต่อได้ต่อรองได้นะครับหากผู้ใดสนใจนะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่นนะครับคันบ่นั้นก็ มาเบิ่งโตจริงนะครับโทรหาเราก่อนนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ครับควายไทยสายพัฒนานะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ลองมาเบิ่งนะครับ เบิ่งแข้งขาครับพี่น้องนะครับแข้งขาหน้าตานะครับสุดยอดเลยถ้าผู้ใดสนใจ ส่วนสูงนะครับ142 143มาสั่นพอแล้วว่านะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเพิ่นผสมแล้วนะครับเพิ่นผสมบิ๊กเบิร์ดนะครับ บิ๊กเบิร์ดนะครับพระเอกใหม่นะครับผม นะครับให้ลูกงามครับบิ๊กเบิร์ดนะครับ แม่นี่ก็ถือว่าสามารถพัฒนาต่อรองได้นะครับ ขอเบอร์โทรอีกรอบนะครับพ่อ
083
083
149
149
8 46
8646นะครับพ่อทุยนะครับอำเภอเพ็ญตำบลเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ครับผมนี่ ท่านผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ก็คือเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ ในใต้คลิปนะครับ สอบถาม ติดต่อเส้นทางถ้าสนใจก็จังมาเบิ่งนั่นนะครับ มาเบิ่งฮอดหม่องโลดมันจังคักใจนะครับผม ก็จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำเด้อครับผม เพื่อเป็นการอนุรักษ์ควายไทยนะครับของไทยของดีของคนไทยนะครับผมสวัสดีครับ
เห็นงามเลยเห็นงาม